ทำการจัดส่งเครื่องตัดหญ้านะครับไซส์ 90 เซนนะครับ ตัวนี้ ไปศรีษะเกษนะครับอำเภอขุนหาญอันนี้กำลัง เตรียมการนำส่งละ แล้วก็ใช้บริการขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ ส่งไปอำเภอขุนหาญครับ ต้องขอบคุณทีมงานไปรษณีย์ บ้านหมี่ลพบุรีเลยครับอันนี้ จะส่งเครื่องตัดหญ้านะครับของ JP นะครับไซส์ 90 เซนนะครับแก่ๆนิดนึงทำให้ใหญ่ๆคุ้มๆครับ จะส่งที่อำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ส่งไปที่โรงเรียนอนุบาลขุนหาญครับอันนี้เอาไปใช้งานกัน ตัดหญ้าให้เด็กๆได้เล่นที่สนามกีฬาครับ ครับดูงานก่อน ครับ ครับแดดจะสะท้อนตานิดนึงครับ แล้วก็มีชุดหัวเกียร์ตัดนะครับชุดยอยเป็นสลิปคลัตช์ ครับ ชุดหัวสับเวลาพื้นไม่เรียบก็วิ่งได้ครับ นี้จัดส่งเรียบร้อยแล้วครับก็น่าจะวันสองวันก็ถึงมือลูกค้าแล้ว ครับ โอเคครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อช่างต้นได้เลยที่เบอร์ 0825091725 นะครับ หรือจะติดตามผลงานได้ที่เพจ Facebook ใบมีดดันดินหน้า JP และเครื่องตัดหญ้า JP ครับ และยังมีช่อง YouTube ให้ดูกันนะครับ search คำว่าช่างต้นนะครับช่างต้นขออภัยช่างต้น JP นะ ในช่อง YouTube นะครับจะมีผลงานอีกมากมายเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ